อ่า อี พี นี้คือ ผมคิดรายการใหม่ได้รายการหนึ่งนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะจัด เป็นคอนเสิร์ตเล็กๆ ของผมคนเดียวนี่แหละนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่เข้ามา ดู YouTube ของผมก็ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ผม ผมขอบคุณมากๆนะครับ เพราะว่า มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมแฮปปี้นะครับ อะไรเงี้ยนะครับ ทั้งอาจจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเงี้ยครับ หรือก็ ไม่ใช่เพื่อนกัน ทั้งในโลกจริงและโลกเฟซก็ตามครับ เพลงนี้มาอีกแล้ว เพลงนี้ก็เพลงนี้มาก็คงบอกว่า ยินดีต้อนรับนะครับ สู่รายการของเรานะครับ รายการ ทีวีและบันเทิงปลอมๆของเรานะครับ สนุกสนุกไปนะ ไม่มีอะไรซีเรียสเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมพร้อมผมจะเข้าเพลงนะ อ่ะ ผมลองลองดูก่อน มาฟังเพลงแรกกันเลยนะครับ
แอบมองเธอยิ้มใจมันก็สั่นไหว อุณหภูมิหัวใจยังลงมันติดลบ ยังยืนกลางฝนตก หิมะโปรยลง ที่ใจ ของฉัน อยากบอกว่ารักเธอใจมันหมดเรี่ยวแรงปากมันก็แข็งยังไงก็ไม่ยอม ไม่พูดไป ใจเย็นจนเริ่มจะช้าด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 าใจเย็นก็กลัวว่ามันจะขาดไปใจเย็นจนเริ่มจะช้าดาดาก็หวั่นไหว ไม่รู้จะพูดยังไงว่าคนคนนี้นั้นมันแอบรักเธอ อากาศเริ่มหนาวเวลาได้ใกล้ เธอ ป่วยจนเป็นไข้ใจตอนเราไม่เจอเจอ ยังจะโดนน้ำแข็งสาดไปยืนอยู่กลางขั้วโลกเหนือ อยากบอกว่ารักเธอใจมันหมดเรี่ยวแรงปากมันก็แข็งยังไงก็ไม่ยอม ไม่พูดไป ใจเย็นจนเริ่มจะช้าดาดา ดาดาใจเย็นก็กลัวว่ามันจะขาดไปใจเย็นจนเริ่มจะช้าดาดาก็หวั่นไหว ไม่รู้จะพูดยังไงว่าคนคนนี้นั้นมันแอบรักเธอ
Airdrop incoming. The revived flight will arrive in one minute.
หน้าชาขาชาปากชาไอ้นั่นก็ชาแม้แต่บาหลอดก็วัดไม่ได้แต่มีเธอนั้นเดินเข้ามาอยู่ๆหัวใจหยุดเต้นมันคลีนิเก้นเจอเยียวยาก็เธอนั้นน่ารักที่สุดน่ารักเป็นหนึ่งในพระสุธาแค่เธอขวาซ้ายขวาแค่เธอเดินมาแทบลืมหายใจที่อยากจะทักแต่ก็ต้องทุบเพราะไม่รู้ต้องเริ่มไงน้ำแข็งก็ทีละนิดความเย็นออกฤทธิ์ภายในหัวใจชามันทุกส่วนทุกอวัยวะในร่างกาย ใจเย็นก็กลัวว่ามันจะขาดไปใจเย็นจนเริ่มจะช้าดาดาก็หวั่นไหว ไม่รู้จะพูดยังไงว่าคนคนนี้นั้นมันแอบ รักเธอ ใจเย็นจนเริ่มจะช้าดาดา ดาดาใจเย็นก็กลัวว่ามันจะขาดไปใจเย็นจนเริ่มจะช้าดาดาก็หวั่นไหว ไม่รู้จะพูดยังไงว่าคนคนนี้นั้นมันแอบ รักเธอ อ่ะต่อไปนะครับ ที่ปรึกษาก๊อปไหมนะ เพลงหนึ่งนะ เป็นการซ้อมเป็นการซ้อม นะเผื่อมันเผื่อมันรุ่งเผื่อมันรุ่ง
Airdrop has been delivered. Airdrop incoming. Get the dog
ทะเลาะกับเขามาทีไรก็จะเป็นหน้าที่ฉันเช็ดน้ำตาให้เธอมองให้เธอทำใจเย็นๆต้องพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กและในวันพรุ่งนี้เธอและเขาก็คงเข้าใจกันดีทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมว่าอย่าเอาแต่ใจนะให้ทำตัวดีๆคงรักกันไปได้อีกนานบอกเธอให้คืนดีกับเขาแต่ในใจฉันมันละลาย
Dog tags have been scanned successfully. Flight
น้ำตาไม่ไหวรู้บ้างไหมเธอบอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉาฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขาแล้วมองกลับมามีหัวใจให้ฉันรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษา ก็ยอม Whenever your tears so don't you have to never let it go และจงมีเวลาฟังเรื่องราวยาวๆของเธอ ฉันไม่รู้ว่าการเวลาในทุกๆวันที่มีอันแต่ฉันภาวนาเธอเธอเป็นฝันดีนานทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมว่าจะเอาแต่ใจนะให้ทำตัวดีๆคงรักกันไปได้อีกนานบอกเธอให้คืนดีกับเขาแต่ในใจฉันมันละลายบอกน้ำตาไม่ไหวรู้บ้างไหมเธอบอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉา เราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขา มามีหัวใจให้ฉันรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้น เป็นแค่ที่ปรึกษา ก็ยอม เห็นไหมว่าแล้วครับมันจะต้องหลงซ้ายลงขวานะครับไม่เป็นไรเราเน้นเล่นเกมนะครับแล้วก็ร้องไปนะครับ ผม เล่นเกมไม่อยากตายเลยนะแต่ว่าจะได้แบบมี คอนคอนเทนต์นานๆนะครับ ใจตัวเองว่าไม่อิจฉา
The revived flight will arrive in
เราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษาขอให้คำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขาแล้วมองกลับมา มีหัวใจให้ฉันรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้น เป็นแค่ที่ปรึกษา ก็ยอม โอเคอ่าได้เพลงที่สองแล้วโอ้เหนื่อยเหมือนกันครับเพิ่งรู้ ว่าเหนื่อยนะ
มันเหนื่อยก็ต้องเพลงนี้แหละครับ ต่อไปนะ มา
Chip terminal is almost ready.
ทันเวลาไหมนี่ ทันอยู่เนาะ เวลาคือคำตอบ
The safe zone is collapsing.
อยากจะถามให้มันแน่ใจก่อน ก่อนที่เราสองจะเดินไปไกลมากกว่านี้ วันและคืนเวลาทุกนาที นับตั้งแต่นี้คือเราทั้งสองคน อย่าเอ่ยคำสัญญา ไม่ต้องมีวจีใด จะอยู่ได้ไหม ให้เวลาเป็นคำตอบ
Airdrop is coming.
ร้องไปก็กลัวเล่นเกมตายด้วยนะครับ ยากตรงนี้แหละด้วย
ฉันมีคำถามข้อหนึ่งไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร อะไรจะเกิด ฉันกลัวเหลือเกิน ตลอดชีวิตมันนานนะ เธอจะทนกับฉันได้นานหรือเปล่า หากวันหนึ่งบังเอิญมีเรื่องราวที่ทำให้เธอเสียใจจะอยู่อีกนานไหม หากว่าคนคนหนึ่ง ไม่ได้เป็นเหมือนที่เธอฝัน เอาไว้จะอยู่กันไปตลอดชีวิตหรือเปล่า ฉันมีคำถามข้อหนึ่งไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร อะไรจะเกิด ฉันกลัวเหลือเกิน ตลอดชีวิตมันนานนะ เธอจะทนกับฉันได้นานหรือเปล่า หากวันหนึ่งบังเอิญมีเรื่องราวที่ทำให้เธอเสียใจจะอยู่อีกนานไหม หากว่าคนคนหนึ่ง ไม่ได้เป็นเหมือนที่เธอฝัน เอาไว้จะอยู่กันไปตลอดชีวิตหรือเปล่า ทนกับฉันได้นานหรือเปล่า จะอยู่กันไปตลอดชีวิตหรือเปล่า
อ่าเพลงสุดท้ายของ อี พี แรกนะครับ ของเทปแรกของมันนะครับ อันนี้เป็นเพลงแบบมั่วๆนะ มีหลายเพลงมากนะครับ หลายแนวเนาะ ผมจะลองดูก่อนนะ เผื่อมัน work นะครับ อันนี้เล่นเกมไปก็ต้องพะวงไปนะครับ เพราะว่าถ้าตายเร็วมันก็ มันก็ไม่ต่อเนื่อง มันก็แพ้ มันก็ไม่ดีอะไรเงี้ยครับ อ่าอีกเพลงหนึ่ง ฝากแฟนผมด้วยนะครับ เพลงนี้แต่ก่อนดังมาก
Chip terminal is almost ready.
แต่ก่อนดังจริงๆเล่นสนุกด้วยนะเพลงนี้นะครับ คอร์ดง่ายเนาะ ดูกันดูกันดูกัน
ผมรักน้องเขาจริงนะพี่ คนนี้ให้หมดหัวใจ ถึงแม้น้องเขามีคนใหม่เพื่อพี่ที่มานั่งรอ ผมรักน้องเขานานแล้วพี่ คนนี้ผมเลยอยากขอ รักที่ผมนั้นเป็นคนก่อ ฝากพี่สานต่อได้ไหม
Down to the last five teams. Airdrop.
ก็รู้ว่าน้องเขาคลั่งไคล้พี่ รักพี่ซะจนหมดใจ ความสุขน้องเขาผมขวางไม่ได้ มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วย ช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อน แล้วพี่ค่อยสอนก็ได้ น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่ คนนี้ผมอยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหม ลูกผู้ชายขอกัน
นี่ก็ เล่นเกมไปร้องไป จะตายไหมอย่างนี้อ้าว อย่างนี้ไปก่อนนะครับ ขอแค่จะเจอใครมายิงแค่นั้นแหละไปเรื่อยๆเงี้ย ไม่ตายมั้ง
ฝากแฟนผมด้วย ช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจ ร้อน แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อน แล้วพี่ค่อยสอนก็ได้ น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่ คนนี้ผมอยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหม ลูกผู้ชายขอกัน ก็รู้ว่าน้องเขาคลั่งไคล้พี่ รักพี่ซะจนหมดใจ ความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้ มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วย ช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี
Chip terminal is almost ready.
พี่อย่าเพิ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อน แล้วพี่ค่อยสอนก็ได้ น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่ คนนี้ผมอยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหม ลูกผู้ชายขอกัน
มา โอ้สี่เพลงรวดนะครับ เกือบตาย
รักน้องเขาเท่าผมได้ไหม ลูกผู้ชายขอกัน
ถ้าเล่นดนตรีเฉยๆมันก็มันไม่มีอะไรเนาะเห็นหน้าเขาก็มันไม่ใช่สิ่งที่น่าดูนะครับ ไม่ใช่แบบว่า เอ่อเน็ตไอดอลอะไรเงี้ยนะครับ เราเป็นคนธรรมดาอะไรนะครับ ก็ เนี่ยดีกว่า ผมว่ามีแบบว่าเล่นดนตรีแล้วก็เป็นเกมไปคุณก็ดูรูปไปอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆผมจะเล่น อาร์ โอ วี นะผมว่าเดี๋ยววันหลังก่อนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาประมาณนี้แหละยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยเนาะแนวๆนี้เนาะ ก็มาสนุกสนุกกัน ตอนนี้สิบหกนาทีเหรอโอ้อีกนานนะเนี่ย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าโอเคโอเคโอเค สามนาทีนะสามนาทีกว่าๆเดี๋ยวหลบก่อนนะครับ ผมดูละโพสต์ พรุ่งนี้ดีกว่า นะครับ วันนี้อัดวันพฤหัสนะวันนี้กำลัง record กำลังเล่นที่วันพฤหัสนะครับ โอ้โหสัปดาห์นี้หนักหน่วงนะครับหลายเรื่องชีวิต ไม่เป็นไรทำไป เพื่อวันของตัวเองในอนาคต
Chip terminal is almost ready.
โอเค นี่แหละ ประมาณนี้ ที่เล่นมากับเพื่อนนี่เลยนะครับ ก็คือ จะได้แบบ ได้เวลานี่แหละ on air เนี่ยเนาะ แล้วก็ แล้วก็จะได้แบบว่ามีคอนเทนต์กันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตายไม่ตายไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียส ขอแค่ขอแค่มีเวลาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะได้มาเล่นดนตรีกันเนาะ สิบห้านาทีอะหลายเพลงนะเนี่ย ผมก็ต้องเลือกเพลงเนาะว่าแบบใช้เพลงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เป็น คอนเทนต์ใหม่นะครับ ประมาณว่าเล่นเกมไปร้องเพลงไปนะครับ เขามี เขามีแบบว่า เขามีแบบว่า เออเขาเรียกอะไรนะทำอาหารไปอะไรเงี้ยเนาะ ทำอาหารไป เขามีแบบว่าทำอาหารไปแล้วก็ ทำอาหารไปร้องเพลงไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ผู้สั่งผู้สั่งผู้คิด เราก็เขาเรียกว่าอะไรวะ เล่นเกมไปร้องเพลงไปได้เหมือนกันนะครับ ในแนวนี้นะครับ นี่ตั้งยี่สิบนาทีแน่เห็นไหมนะครับ อ่าได้หลายเพลงแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวมา ผมก็ต้องไปอัดเสียงนี่หว่า อ่า ตามนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามชมนะครับ อันนี้เป็นลองลองเทคครั้งแรกนะครับ ลองเทคครั้งแรกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ ลองดูกันนะ ขอบคุณครับ